เมื่อไงก็เลยคามกัทั้งมาแล้วขอคามปรงมาขึ้นตั้งไทยเตยสภาพเมื่อนำ่รถในโดยแห่งนเปื่นเหม้นเปมนร่างเงียมโเตะเงี่ยมยเตะทังสองสามวันกันน่นะหลายวันอยูสิเป็นขีกลมสมอสายลมจอย Thôi dạ Mơ ขยะเต,ต็มปี๊ดน้ำก็ยังมาเรื่อยๆน้ำปูนก็ยังเข้ากันเรื่อยๆ Oh, tăng ta lò, lộ. tăng long cả liên nằm trên nằm Na Đàn Na Đàn Na Đàn Phan เป็นร่างได้สวนะันหนือได้สองที่ยอดได้เนาะสามสี่วันเพืนะ่อนนะ